เวฟ 110i ครับ สตาร์ทมือ ทำงานแต่เครื่องไม่หมุนนะครับ สตาร์ทไม่ลง น้ำมันเครื่องมีนะแต่ว่า ลูกค้าบอกว่าขี่ไปแล้วดังแครกแล้วมันล็อกดับไปเลย นี่นะครับ น่าจะสาเหตุน้ำมันเครื่องมีก็จริงนะน้ำมันเครื่องมีแต่ ทำไมถึงพังเนี่ย โซ่เราลิ้นน่าจะหย่อนนะเห็นไหม บาดตรงนี้จนทะลุแล้วเนี่ยเห็นไหมน้ำมันเครื่องซึมมาตรงเนี้ย บาดตรงนี้จนทะลุแล้ว น่าจะ เฟืองปั่นปั๊มพวกโซ่เราลิ้นอะไรเนี่ยมันหย่อนมันกินจนฟันน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับอาการแบบนี้ เดี๋ยวมาลื้อดูเนาะ ว่าเป็นด้วยอะไร น้ำมันเครื่องมีแต่ว่า ติดได้ ลูกติด ก้านติดแต่ต้องมาดูว่าถึงก้านหรือเปล่าแต่ปลายก้านติดแน่นอนอยู่แล้วมันสตาร์ทไม่ลง เดี๋ยวมาดูกันว่าเฟืองปั่นปั๊มจะรูดไหมนะ ถ้าโซ่เราลิ้นบาดขึ้นมาที่เสื้อเห็นไหมเห็นรอยนี้นะครับ นี่เป็นเวอร์ชัน4นะเกลียวหยาบ ใช้ตัวดูดคนละตัวครับ ใช้ตัวนี้เกลียวหยาบ ครับเอาน็อตใส่ไปข้อเหวี่ยงไว้นะครับ เห็นอะไรไหมดึกๆเนี่ยอยู่เนี่ย เรียบร้อย นี่นะครับ จับไม่แน่นนะออกง่าย น็อตใส่ไป ข้อเหวี่ยงไว้ มีแหวนหนึ่งตัว เป็นสตาร์ทมือนะครับ ก็ดึงออกมา นี่นะครับสาเหตุที่น้ำมันเครื่องมีแต่ว่า ครับนี่เห็นไหมเรียบร้อยเลยหรือว่าปั๊มล็อกหรือเปล่านะ ปั๊มยังหมุนได้หรือเปล่า ปั๊มยังหมุนได้นะครับ สาเหตุที่ว่า น้ำมันเครื่องก็ถ่ายตรง แต่ว่าเวลามีเสียงดังแล้ว ไม่ยอมซ่อมไงไม่ยอมเข้าหาช่างกระบอกดันโซ่นี่ ล็อก ไม่ขึ้นมากดยางกด ก็หมด กระบอกดันโซ่ใช้ไม่ได้ ไม่ยอมเด้งนะไม่รู้ว่าเศษเหล็กเข้าไปคาหรือว่าอะไร นี่เครื่องปั่นปั๊มน้ำมันเครื่องมันไม่ขึ้นนะก็สึกหรอเยอะนะต้องไปดูชุดหัวอีกทีว่าเป็นยังไง ไม่รู้ว่าก้านขยับได้หรือเปล่านะ เสียหายเยอะ แต่น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นเสียหายเยอะนะช่วงบนก็สึกหรอ เดี๋ยวมันรื้อท่อนบน ครับรื้อออกมาแล้วนะครับปรากฏว่า นี่นะวาล์วขาดนะครับ วาล์ว ID ขาดมาฝังยังไม่ออกเลยนะ นี่นะครับแน่นเลยฝังเข้าไปที่ตรงรูหัวเทียนนะ อัดกับลูกสูบนะ ลูกสูบไม่ติดนะครับก้านขยับได้แล้ว ครับลูกสูบไม่ติด เพราะว่ามันผิดจังหวะที่ว่าโซ่ราวลิ้นมันหย่อนไงมันก็เลยข้ามจังหวะมาชนวาล์วขาดเลยนะครับ วาล์วขาดก็ไปกระแทกกับลูกสูบเนี่ยฝังเข้าไปที่ฝาสูบเลยนะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเฟืองปั่นปั๊มนะครับเดี๋ยวทำการตอกออกนะ ลองเปลี่ยนเฟืองว่า ปั๊มมันจะล็อกหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าหมุนไม่ได้เศษเหล็กเข้าไปฝั่งโน้นปั๊มไม่ขึ้นก็ต้องไปเปลี่ยนปั๊มฝั่งโน้นอีกนะครับ ตอกออกไปแล้วนะครับ เรียบร้อยมันเตือนมานานแล้วนะเนี่ยไม่รู้ว่าเศษเหล็กเข้าไปที่ปั๊ม ล็อกหรือเปล่านะ เนี่ย ไม่หมุนนะครับไม่หมุน ปั๊มมันต้องไม่หมุนนะ ถึงได้กินแบบนี้ไงปั๊มน่าจะเสียไปแล้ว ปั๊มล็อก อ๋อมันซ่อมได้ครับ เราก็ทำชุดบน ครับเฟืองปั่นปั๊ม23ฟันนะครับเดี๋ยวใส่เข้าไปจะลองปั๊มว่ามันหมุนหรือเปล่านะไม่งั้นก็ต้องไปเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องอีก เพราะว่าเศษเหล็กเข้าไป ใส่เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองเอาโซ่ราวลิ้นใส่เพื่อลอง มันก็หมุนได้นะแต่มันไม่คล่องนะมันขัดขัดนะมันจะใช้ได้หรือเปล่านะจะมีปัญหาล็อกอีกก็เรียบร้อยเลย เนี่ย นี่นะครับน่าจะต้องเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องใหม่นะ มาลองดูนะครับว่าเฟือง ปั่นปั๊มจะหมุนคล่องไหมน้ำมันเครื่องจะขึ้นหรือเปล่าอ่ะสตาร์ท ขึ้นนะครับน้ำมันเครื่องพุ่งออกมาใช้ได้ใช้ได้หมุนหมุนน้ำมันเครื่องขึ้น ครับนำใบวาล์วออกมาแล้วนะที่ขาด ฝังเข้าไปที่ รูหัวเทียนนะครับ กับดูดสลัก ออกมาแล้วนะครับ เสียหมดเลย2ตัวน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นมานานนะลูกปืนหลวมหมดเลยเนี่ย ลูกนี้ก็เยอะนะทั้งคู่เลยครับ กระเดื่องวาล์วทั้งไอดีไอเสียเลยต้องเปลี่ยน1คู่ แกนราวลิ้นก็ฝืดนะ น่าจะต้องเปลี่ยนลูกปืนนะ ถ้าน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นเนี่ยมันจะสึกหรอเยอะ ครับได้อะไหล่มาแล้วนะครับเบิกศูนย์ พิจิตรอเนกยนต์นะครับ ซิมก้านวาล์ว ยาง กิ้งแท้ วาล์ว ไอดี วาล์วไอเสีย ครับ โซ่ราวลิ้น90ข้อนะครับ90ข้อ แล้วก็ยางกดนะครับยางกดแท้ พิจิตรอเนกยนต์อยู่บางกระทุ่มพิษณุโลกแต่ก็ว่า วิ่งของพิจิตรนะครับเพราะว่าอำเภอบางกระทุ่มมันติดกับอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรถ้าไปพิษณุโลกนี่ก็เกือบ50กิโลถ้าไปพิจิตร15กิโลนะครับ เหมือนขา คดนะครับต้องดัดนะ เนี่ยไม่ตรงเห็นไหม ครับดัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูบ่าวาล์วที่วาล์ว ขาดแล้วฝังเข้าไปนะปาดด้วยเครื่องมือชุดเล็กนะครับ ปาดด้วยเครื่องมือชุดเล็กแล้วก็ ทั้งไอดีไอเสียนะปาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนวาล์ว2ตัวนะครับ ลูกก็ได้เป็นกล่องแดงนะ ไซส์100ประกอบวาล์วบดวาล์วเรียบร้อยเป็นวาล์วใหม่ทั้งคู่นะปาดบ่าใหม่นะครับ เย็นเลย นี่นะครับ วาล์วแท้ศูนย์นะครับ กระเดื่องวาล์ว เปลี่ยนทั้งคู่นะไอ เสียไอดี ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อัดดีนะครับ กับใส่หัวเทียนใหม่นะ ครับวาล์วไปตีที่ปลายรูหัวเทียนนะครับ ปลายๆก็ล้างเกลียวแล้วก็จะฝืดๆนิดนึง นะครับ จะติดหรือเปล่าเอ่ย ติดแล้วนะครับ ก็ เปลี่ยนลูกปืนแคนกระเดื่องวาล์ว วาล์วไอดีไอเสียปาดบ่าวาล์ว ลูกแหวนใหม่ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ควันไม่ไหล เวฟ110i อาการเสียคันนี้ก็ โซ่ราวลิ้นหย่อนเฟืองปั่นปั๊มรูดน้ำมันเครื่องไม่ขึ้น โซ่หย่อนจนผิดจังหวะแล้วลูกไปชนวาล์ว ขาดนะครับ